Preview. Preview.
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับดรีม Racespec นะครับอยู่กับผมวันนี้ในช่วงพี่ดรีมรีวิวนะครับแน่นอนนะเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับเบรกแต่งนะครับรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในกลุ่มคนแต่งรถนะครับที่มีงบประมาณไม่สูงมากนักแต่อยากได้เบรกแท้สักชุดหนึ่งนะครับ แต่เบรกแท้ที่ผมกำลังจะพูดถึงมันคือเบรกบิวเบรก custom นะครับเบรกแท้มือ2รายละเอียดเยอะแยะมากมายวันนี้ผมจะมาพูดถึงรุ่นยอดนิยมที่ แหมบอกเลยว่าขายดีมากๆแล้ว อยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานเบรก custom ว่ามันคืออะไรแล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่าการที่เราจะเปลี่ยนเบรกสักชุดหนึ่งเนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปนะครับแน่นอนเห็นเป็นสาระเข้ามาแล้วอย่าลืมก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับอยู่ข้างหน้าผมมันคือเบรคคาเยนนะครับชื่อนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ยินมาเยอะแล้วนะครับว่าเอ๊ะเบรคคาเยนเบรคคาเยน Brembo Cayenne แล้วเบรคคาเยนมันคือเบรกอะไรอ่ะก่อนอื่นผมจะต้องพูดถึงก่อนเลยนะครับว่าในการอัปเกรดเบรกแต่งนะครับมันมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะครับ2รูปแบบจริงๆอ่ะ3รูปแบบนะผมแยกเป็น3รูปแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนๆจะได้รู้เราข้าม step ที่เป็นพวกจานขยายผ้าเบรกอัปเกรดไปเนาะตอนนี้เราพูดถึงเบรกแต่งอยู่เบรกแต่ง step แรกก็คือเบรกแท้มือหนึ่งเบิกใหม่เบิกห้างอย่างเช่นนะครับเราเบิกเบรกใหม่สักชุดหนึ่งเป็น Brembo GT Brembo GTS เบิกใหม่พร้อมใบรับประกันจานใหม่ขาตรงรุ่นปั๊มใหม่ผ้าเบรกใหม่นะครับอันนี้คือเป็น step ที่คนที่มีงบประมาณในการอัปเกรดเบรกนะครับคุณก็จะได้คุณภาพคุณซื้อเบรกใหม่สิ่งที่คุณจะได้แน่นอนนะครับเครื่องคุณภาพเบรกพวกนี้นะครับประสิทธิภาพแน่นอนครับสูงอยู่แล้วนะครับคุณภาพตามราคา Brembo LS นะครับเป็นต้นที่เราจะซื้อเบรกใหม่สักชุดหนึ่งเราก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ rate ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทอย่างเช่น Brembo GT นะครับจับจาน380มิลนะครับก็จะอยู่ใน rate ประมาณ170,000กว่าหรือจะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆตอนนี้คือรุ่น GTS ก็คือเป็นปั๊มสีเทาดำกัดโลโก้ตัวนี้จะอยู่ 180,000 กว่าบาทนะครับคุณก็จะได้เบรกแท้จาน380มิลทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ขนาดจานไซส์จานด้วยจานเล็กลงมากว่า380มิลเหลืออยู่ประมาณ355มิลสำหรับรถที่เป็นพิกัดกลางคุณก็จะได้ ราคาที่ถูกลงไปสักเล็กน้อยเช่นเดียวกันอย่างคุณซื้อเบรก LS S6 ที่เป็นตัวปั๊มสีน้ำเงินคุณจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณแสนกลางๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ขนาดจานไซส์จานนะครับอันนี้ผมพูดถึงคร่าวๆว่าเบรกแท้มือหนึ่งเราจะใช้งบประมาณนี้นะครับ ในกลุ่มที่2นะครับนั่นก็คือกลุ่มนี้จริงๆผมก็จะพูดในนามคนแต่งรถคนหนึ่งแล้วกันนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชุดเบรกนะครับราคามันค่อนข้างหลากหลายแล้วคนที่ไม่มีความรู้นะครับก็จะ งงแล้วก็สับสนว่าเฮ้ย ทำไมราคามันแตกต่างกันราคาแต่ละตัวแต่ละที่ทำไมราคามันไม่เท่ากันให้เรารู้ไว้อย่างหนึ่งว่านะครับเบรกแท้สักชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะราคาในแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้แต่พอราคามันถูกลงมาแต่หน้าตามันเหมือนกันบอกเลยว่าหน้าตาเบรกเหมือนกันแต่ภายในมันต่างกันนะครับภายในต่างกันราคาต่างกันจานไม่เหมือนกันขาไม่เหมือนกันฮับไม่เหมือนกันผ้าเบรกภายในไม่เหมือนกันทำให้ราคามันแตกต่างกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับแล้วก็การรับประกันความน่าเชื่อถือของร้านนะครับแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับตอนที่ผมทำพวกเบรกพวกนี้มาจริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มมาประมาณสัก3ปีที่แล้วเราก็เริ่มมาจากด้วยความไม่รู้แล้วก็ลองผิดลองถูกทุกวันนี้เราค่อนข้างจะรู้แล้วก็สามารถเช็คแล้วก็ตรวจสอบเรื่องปั๊มได้ว่าเฮ้ยตัวไหนแท้ตัวไหนก๊อปตัวไหนปลอมนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพบอกนิดนึงตามราคาคุณอย่าหลอกตัวเองแค่นั้นพอจริงๆนะครับร้านค้าเนี่ยบางร้านก็บอกบางร้านก็ไม่บอกอย่างผมเวลาผมจะขายผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะทำกันมาในระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีนะครับเราจะเลือกกลั่นกรองแต่สิ่งที่ดีมาขายให้เพื่อนๆนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่าถ้าเบรกในราคาที่มันไม่สมเหตุสมผล นะครับแตกต่างกันมากๆให้เราเข้าใจไว้เลยว่าโอเคมันไม่ใช่เบรกแท้แน่ๆคนขายบางที ก็ไม่ผิดเพราะว่าเขาไม่ได้ขายเท่าของแท้นี่ถูกไหมขายถูกกันครึ่งนึงแต่เขาอาจจะมาบอกคุณว่าของแท้หรืออาจจะไม่ได้บอกคุณว่าของแท้แต่คุณอาจจะคิดไปเองว่ามันคือของแท้นะครับนั่นก็สุดแล้วแต่อย่างที่บอกให้เรารู้ไว้ว่าของแท้มันมีมูลค่าในตัวของมันแล้วสามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้จ่ายถูกกันครึ่งนึงแล้วคิดว่าเราจะได้ของแท้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในตลาดปัจจุบันผมบอกให้ว่าตลาดเบรกเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆนะครับแม้แต่เราเองก็เคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มานะครับแต่เราใช้ประสบการณ์เหล่านี้มากลั่นกรองเพื่อให้ได้สินค้าคุณภาพในราคาที่เพื่อนๆจ่ายไว้นั่นก็คือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปนั่นก็คือเบรกแท้มือสองคัสตอม สาเหตุของการเปลี่ยนเบรกแน่นอนนะครับก็คือเราอยากให้รถเรามีประสิทธิภาพการเบรกที่ดียิ่งขึ้น 2. เพิ่มความหล่อเหลาลงตัวให้กับรถของเราเพราะว่าการที่เรามีคาลิปเปอร์เบรกใหญ่ๆจานใหญ่ๆมันก็จะทำให้ดูสมกับล้อที่เราใส่ไป เมื่อเราใส่ล้อแต่งแล้วเสร็จปุ๊บเฮ้ยเบรกเดิมมันเล็กไปก็เสริมความสวยงามให้กับรถพร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกนะครับแต่การเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยแน่นอนมันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงถ้าเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการอัปเกรดเบรกแล้วเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการเลือกหรือเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเบรกแต่ละตัวมันต่างกันยังไงแล้วก็ไม่มีใครมานั่งอธิบายเราว่าเฮ้ยอ๋อเบรกตัวนี้เป็นแบบนี้นะเบรกแท้มือหนึ่งราคาแบบนี้นะเบรกแท้ custom เป็นแบบนี้นะเบรกแท้จานบิวจานปลอมจานจีนเป็นแบบนี้นะในคลิปนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเบรกและเพื่อนๆชมคลิปนี้เพื่อนๆก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเบรก custom เบรกบิวมากขึ้นนะครับแล้วรุ่นที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือเป็นเบรคคาเยนนะครับ Brembo Cayenne โอเคอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาพอสมควรแล้ววันนี้เราจะมาสร้างความกระจ่างกันแล้วเราจะมาคุยลงลึกในรายละเอียดว่าเบรก custom ที่เป็นเบรก Brembo Cayenne เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วราคามันทำไมถึงแตกต่างกันรายละเอียดแต่ละส่วนเนี่ยมันมีผลต่อการขับขี่มีผลต่อราคายังไงโอเคเดี๋ยวไปคุยกันครับ เบรกแท้มือ2 custom เนี่ยนะฮะที่เราจะพูดถึงวันนี้เราเจาะจงไปที่เบรกคาเยนนะครับคาเยนนะครับคาเยนจริงๆแล้วเนี่ยเบรกมันจะมี อยู่ด้วยกันหลายรุ่นด้วยกันแต่ว่ารุ่นที่ได้รับความนิยมมันก็คือรุ่น 17Z และ 18Z เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะได้เบรก6 pot นะครับเบรก6 pot ที่เป็นปั๊มแท้อิตาลีนะครับผลิต by Brembo นะครับผลิตติดรถคาเยนตั้งแต่ปีประมาณ 2000 ถึงประมาณ 2008 นะครับก็คือใน gen แรกของรถคาเยนนั่นแหละปั๊มเหล่านี้เนี่ยนะฮะเมื่อรถมันผ่านไปนะครับมีการปลดระวางปั๊มเหล่านี้ก็จะถูกถอดแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยการที่เราจะ custom เบรกขึ้นมาสักชุดแน่นอนครับเราก็จะปั๊มเดิมทำการ overhaul ล้างลูกสูบทำความสะอาดกลัดสียิงทรายพ่นสีใหม่นะครับแล้วก็ทำสีใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการแล้วเราทำการใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปสร้างจานใหม่ hub ใหม่ขาใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะใส่กับรถลูกค้าขั้นตอนนี้แหละผมจะบอกให้ว่ามันมีความแตกต่างในรายละเอียดปั๊มบางทีอาจจะสีสันเหมือนกันแต่ผ้าเบรกต่างกันนะครับขาต่างกัน hub ต่างกันจานต่างกันสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านราคาเพราะฉะนั้นเรื่องเบรกเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าถ้าคุณมาที่นี่แน่นอนนะครับสิ่งที่ผมนั่งอธิบายอยู่เนี่ยก็คือเราให้เป็นปั๊มแท้นะครับรุ่นที่อยู่ในมือผมก็คือรุ่น 17Z ตัวนี้คือลูกค้าสั่งไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ทำการทำเป็นสีเหลืองแล้วก็กัดโลโก้เป็นสีดำคันนี้ลูกค้า เลือกเป็นลักษณะโลโก้เป็น Brembo Racing โลโก้จะเป็นสีดำผ้าเบรกภายในก็จะเป็นผ้าเบรก Brembo ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าถ้าเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกเกรดรองลงไปก็จะราคาถูกกว่านี้ แต่อย่างที่บอกมาที่นี่เน้นสเปคจัดเต็มให้ ส่วนทางด้านจานเราเลือกใช้เป็นจาน Brembo หรือจานเวเล่ตัวนี้เป็นจาน standard นะครับเป็นจานเขาเรียกว่าเป็นจานชิ้นเดียว เราเอามาทำการตัดขอบปึ๊บแล้วก็ทำ hub ใส่ hub ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเกรด 6061 ก็คือเป็นเกรดสูงนะครับ เอามาทำ hub แล้วก็น็อตยึด hub เราใช้เป็นน็อตสปริงน็อตยึด hub เนี่ยเราใช้เป็นน็อต H bobbin น็อตสปริงนะครับเป็นน็อตเกรดสูง ตัวนี้จริงๆน็อตก็มีหลายเกรดนะครับ ถ้าน็อตเกรดไม่ดีเนี่ยมันก็สามารถคลายแล้วก็ทำให้ hub เนี่ยไม่แน่นกับตัวจาน แล้วทำให้จานสั่นได้นะครับ แน่นอนตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีมูลค่านะครับถ้าเป็นน็อตเกรดดีๆ เพราะฉะนั้นจับจานเซตนี้แน่นอนราคาต้นทุนเหลามันก็ค่อนข้างสูง ถ้าเราต้องการเบรกดีๆสักชุดไว้ให้ลูกค้าไว้ใช้ อีกส่วนหนึ่งสำคัญนะครับ อยู่ในมือผมมันก็คือขาเบรกนะครับไม่ใช่ขาผม ขาเบรกเนี่ยก็คือเป็นขาที่ผลิตจากอลูมิเนียมทำการกลึง CNC หน้าตาจะสวยงามเรียบร้อย เราไม่ได้ใช้ขาเหล็กนะครับ เราใช้เป็นอลูมิเนียม CNC เพื่อที่จะมาประกบกับตัวปั๊มแล้วให้ใช้กับรถแต่ละรุ่น แน่นอนเรามีสเปคสำหรับรถหลาย ๆ รุ่น รถแต่ละรุ่นเนี่ยจริง ๆ แล้วเพื่อน ๆ อยากได้เบรกไปใส่กับรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ รถหลาย ๆ รุ่นถ้าเป็นรถรุ่นตลาด เราก็จะสามารถสั่งได้โดยที่ไม่ต้องมาจอดรถ ใช้เวลาในการผลิตเบรกต่อชุดเนี่ยประมาณ 10 ถึง 14 วัน เพราะเหตุใดถึงต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย 1 การทำสีปั๊มเนี่ยก็ใช้เวลา เพราะว่าเราจะต้องทำการยิงทรายแล้วก็กัดโลโก้ แล้วก็ทำสี 2 ก็คือขั้นตอนในการผลิต hub ผลิตจาน จานเราสามารถเลือกลายได้ตามที่เราต้องการนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือจะมีจานอยู่ 2 แบบ ก็คือจาน Type 3ก็คือเป็นการเซาะร่องแบบนี้ หรือจานอีกแบบหนึ่งเป็นจานแบบ drill ก็คือจานเจาะรูนะครับ จานเจาะรูแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นน็อตแบบน็อตธรรมดานะครับ เห็นไหมฮะ เห็นทั้ง2จานไหมฮะ ถ้าคุณเลือกใช้เป็นน็อตธรรมดา ก็จะราคาถูกกว่าน็อตสปริงอีกเล็กน้อย ชุดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ โอเค จริงๆแล้วหลายคนก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยในชุดที่เป็นเบรกแท้มือหนึ่งเนี่ยก็ใช้เป็นน็อตแบบนี้ แต่จริงๆถ้าเป็นเบรกแท้มือหนึ่งเบรกห้างเนี่ยเขาไม่ได้ลดราคาให้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางรุ่นก็เป็นน็อตสปริงบางรุ่นก็เป็นน็อตธรรมดามาแต่ราคาจะเท่ากัน แต่ถ้าเป็นเบรค custom เมื่อไหร่เนี่ยต้นทุนมันแตกต่างกันสำหรับน็อต D bobbin คือน็อตธรรมดา หรือจะเป็นน็อตสปริงแบบ H bobbin นะครับตัวนี้ต้นทุนมันจะต่างกันทำให้พอเป็น H bobbin เนี่ยราคาจะสูงกว่านะครับแต่ว่าหน้าตามันก็จะหล่อเหลากว่า ส่วนสีปั๊มเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับตามที่เราต้องการท่านใดที่สนใจก็จะมีเดี๋ยวขึ้นภาพที่เราเคยติดตั้ง แล้วก็สีเบรกที่เราเคยทำไว้แล้ว ใครสนใจก็แคปหน้าจอมาสอบถามเพิ่มเติมได้ แน่นอนเราอยากให้ส่วนผ้าเบรกด้านในแน่นอนเราให้เป็น Brembo ให้เป็น Brembo เป็นหลักเลยเพราะว่าลูกค้าที่มาใช้เบรค custom ที่เราได้เบรกที่มีคุณภาพกลับไปผ้าเบรกที่มีคุณภาพแล้วเบรค custom จากเราเราก็มีรับประกันให้1ปีเต็มถ้าเกิดอาการสั่นจานคดมีปัญหารั่วซึมเราเปลี่ยนชุดใหม่ให้เพราะฉะนั้นงานเบรค custom เรามีรับประกันให้1ปีเต็มนะครับ ส่วนเรื่องราคาตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงราคากันนะครับว่าราคาเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าอยู่ที่ไซส์จานเป็นหลักถ้าเป็นเบรกที่เรานะที่อื่นเราไม่รู้เพราะว่าสิ่งที่เราให้อย่างที่บอกครับเราให้เกรดสูงทั้งหมดเลยผ้าเบรกเราให้เป็นผ้าเบรกแท้ส่วนที่ราคาถ้าเป็นเบรคคาเยน 17Z 18Z แล้วแต่ล็อตเพราะว่าจริงๆแล้ว 17Z กับ 18Z เนี่ยหน้าตามันเหมือนกันเลยแตกต่างกันที่ 18Z จะมีความอ้วนของปั๊มเล็กน้อยแต่ส่วนมากจริงๆแล้วที่จะได้มา 17Z เนี่ยจะได้มาเยอะกว่าแต่ว่าหน้าตามันไม่ได้ต่างกันผ้าเบรกไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็ลักษณะการเบรกก็คงไม่ได้ต่างกันเพราะนั้นคือก็แล้วแต่ล็อตแล้วแต่ช่วงที่มันมานะครับเพราะฉะนั้นโอเคเราข้ามเรื่องนี้ไปส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ไซส์จานถ้าไซส์จานที่เป็น350 มิลบางคนอาจจะว่าเฮ้ยทำไมไม่355นะครับต้องบอกนิดนึงว่าจานที่เป็นจาน Brembo แท้ที่เป็นจาน standard หรือจะเป็นจานเมเล่เยอรมันส่วนมากถ้าเป็นไซส์ที่ใส่กับล้อ 17 18 จริงๆ 17 ก็อาจจะใส่ไม่ได้ละเพราะว่า 350 มิลเนี่ยอาจจะใหญ่ไปเพราะว่าปั๊ม Cayenne มันค่อนข้างใหญ่ก็จะเริ่มที่ขอบ 18 แล้วกันพอเป็นจาน 355 มิลล้อเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าปั๊ม Cayenne มันค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะเลือกจับจานที่เป็น 350 มิลให้นะครับจริงๆ 350 มิลกับ 355 มิลแทบจะมองไม่ออกแต่ว่าคุณสามารถใส่ได้เต็ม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 ล้อโดยที่ปั๊มเนี่ยก็เฉียวๆล้อแล้วก็เบรกได้แต่เต็มประสิทธิภาพน็อตที่เราจะให้ก็เป็นน็อตสปริง H bobbin พร้อมด้วยสายถักขาอลูมิเนียม CNC เซตนี้สำหรับล้อขอบ 18 ก็อยู่ที่ 59,000 บาทนี่คือราคาที่เราจำหน่ายกันแล้วคุณได้รับประกัน 1 ปีเต็มแน่นอนส่วนถ้าขยับเป็นไซส์370 มิลหรือ 380 มิลราคาจะเท่ากันอยู่ที่ 65,000 บาท 65,000 บาทนะครับสำหรับปั๊ม Cayenne 6 pot คู่หน้าโอเคเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจถึงว่าโอเคเบรกคาเยนที่ร้าน Racespec จำหน่ายเท่าไหร่เราจะจำหน่ายอยู่เท่านี้เลยการเปรียบเทียบเบรกของแต่ละร้านเนี่ยผมบอกนิดนึงนะครับว่าเมื่อเปรียบเทียบไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเป็นงานบิวเมื่อไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือเป็นหลักแล้วอยู่ที่ของที่เขาจะให้คุณเป็นหลักเรามั่นใจว่าเราให้ของดีทุกอย่างแล้วเรามีการรับประกันเต็มๆถามว่าทำได้ถูกกว่านี้ไหมทำได้แต่พอสุดท้ายพอเวลามีปัญหาร้านก็ต้องมานั่งรับผิดชอบเพราะฉะนั้นผมยอมลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะให้ material ให้วัสดุที่ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆไปใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพไม่มีเอฟเฟกต์ในการใช้งานเพราะนั้นเรื่องเบรกสำคัญเราจัดเต็มคุณภาพให้ส่วนถ้าเป็นแบบ full set หน้าหลังวันนี้ไม่ได้เอาปั๊มหลังมาโชว์จริงๆแล้ว Cayenne เนี่ยมันมีปั๊มหน้ากับปั๊มหลังนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูกันก็คือถ้าเราใช้เป็นเบรกหน้าหลังอย่างเช่นรถที่ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าเช่น Fortuner Accord G8 G9 รุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ไม่มีเบรกไฟฟ้า ถ้าเป็นเบรคคัสตอมหน้าหลัง เราจะจัดเซตอยู่ที่ราคาหน้าหลังนะครับพร้อมติดตั้ง 125,000 บาท สเปคจัดเต็มให้ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องรายละเอียด ถ้าเราต้องการให้มันถูกกว่านี้สักนิดนึง ปรับตรงนี้ได้ไหมลดตรงนี้หน่อยได้ไหม ก็มาคุยกัน เราสามารถทำราคาลงได้กว่านี้อีกเล็กน้อย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าในบางส่วนมันไม่จำเป็น อย่างเช่นน็อตยึดฮับ ถ้าเราลดเป็นน็อตธรรมดาเราก็สามารถลดลงได้ แต่ว่าเราจะไม่ลดคุณภาพ อย่างเราสามารถลดได้เราก็จะแนะนำเพิ่มให้ แต่ถ้าเป็นรถที่มีเบรกมือไฟฟ้า เราจะจัดเซตอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ พร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้า อย่างเช่นรถ Accord G10 Alphard Vellfire ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นจานไซส์ 380 มิลถึง 370 มิลนะครับ ถ้าจานเล็กกว่านี้ก็ราคาย่อมเยาลดหลั่นลงไปตามสเปครถของคุณ สเปคล้อของคุณ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวกับเบรคคาเยนมากขึ้นเลยใช่ไหมฮะ เข้าใจเกี่ยวกับระบบเบรก เข้าใจเกี่ยวกับการอัปเกรดเบรกว่ามีอะไรกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะ แต่วันนี้จริงๆแล้วเราจะมาพูดถึงเนี่ย จริงๆแล้วเท้าความจะยาว จะมาพูดถึงคาเยนเป็นหลัก เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าเบรคคาเยนมันคืออะไร นี่แหละครับแน่นอนเห็นภาษาละกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเราจะพามาคุยเรื่องอะไรกันอีก จะมารีวิวอะไรกันอีกก็รอติดตามชมกัน ส่วนเรื่องเบรกเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าอยากให้โทรปรึกษาให้โทรคุยกัน รถบางรุ่นเราสามารถทำผลิตเพื่อที่จะใส่ให้กับรถเพื่อนๆได้ทันที ใช้เวลาผลิตแน่นอนอย่างที่บอก 10-14 วัน หรือรถบางรุ่นที่เราไม่ได้มีสเปค รถเป็นรุ่นเฉพาะ ไม่ได้มีในตลาดเยอะ เราไม่ได้เก็บสเปคไว้ คุณก็สามารถสั่งผลิตเสร็จปุ๊บก็มาจอด สามารถจอดทำขาได้อยู่ประมาณ 3-4 วันก็สามารถรับรถกลับได้ น่าจะไปรีวิวอะไรกันอีก ก็อย่าลืมติดตามนะครับ คิดแต่งรถเหมือนเดิมครับ คิดถึง Racespec ครับ